ครับ เดี๋ยวมาดูคลิปที่ 3 กันครับ มาดูอัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้นะครับ ส่วนเตากลองเพลเนี่ยมีทั้งจุดที่ต้องปรับมาก มีทั้งจุดที่ต้องปรับน้อย เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นดูที่อุณหภูมิก่อนนะครับ อุณหภูมิตัวนี้จุดที่ 1 อยู่ที่ 395 จุดที่ 228 นี่กลางถังนะครับ จุดไอ้ใกล้ปล่องควันเนี่ยด้านล่างนะครับ อยู่ที่ 84 อุณหภูมิควัน 85 ครับ ดูอัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้ อันนี้ท่อน้ำส้มควันไม้ คือข้อดีของการทำโรงทำงานแบบนี้ก็คือมันห้อยได้สะดวก แต่ปัญหาคือลมครับ ลมคือปัญหาของผม คือมันเนี่ยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เอาอะไรมาตั้ง ลมมันพัดผ่าน ดูครับ นี่คืออัตราการไหลเนี่ยขนาดลมนะครับ นี่ครับ นี่คืออัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากระบบการควบแน่นด้วยน้ำนะครับ ช้าบ้างเร็วบ้างตามแต่ลม ลมยังไงก็คือลมมันพัดทำให้ควันไม่เข้ากรวยตัวเนี้ย แต่ก็ถือว่าเร็วกว่าไอ้ที่ระบบธรรมดาอยู่นะครับ เนี่ยลมมันพัดช้าบ้างเร็วบ้าง ก็ส่วนน้ำที่ออกมานะครับ ดูครับ น่าจะ 2 ลิตร ออกมาจากเนี่ยท่อ 3 ทางเนี่ยที่ผมเปิดเป็นระยะนะครับ โอ้ร้อน เห็นไหมครับ ไหล คือถ้าไม่มีท่อ 3 ทางเนี่ยผมว่าน้ำพวกนี้โอ้ยกว่ามันจะระเหยขึ้นไปหมดเนาะ มันไหลออกฮะ อันนี้น่าจะเป็น การทำการต่อท่อออกมาให้น้ำไหลออกมา น่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำครับ เพราะว่าปริมาณน้ำมันเยอะเหลือเกิน นะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือ นี่ครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติมันไม่เหมือนกัน ผมวางแผนจะทำช่องหรี่ตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วก็หรี่อากาศเข้านี่ ควันออกนู่น แล้วก็ปิดช่องไอ้ที่เราใส่เชื้อเพลิงเข้าไป ช่องหัวแก๊สอะ แต่ปรากฏว่าพอผมเปิดตัวนี้ปั๊บควันออกนี่เลยครับ <laughs> ไม่ work รอบต่อไปต้องมาคิดดูว่าเราจะหมุนในฝาตรงเนี้ย มาหรี่ตรงข้างๆนี้ เสมอกับตัวนี้หรือเปล่า หรือด้านล่างดี หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทำช่องหรี่แบบนี้ แต่อันนี้ผมทำช่องหรี่ ชั่วคราวขึ้นมาครับ อันนี้คือจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่ต้องปรับ นะครับ โอเค ปัญหาคือลมกับไอตัวช่องหรี่ไม่ work แต่ตัวอุณหภูมิก็ไปตามลำดับนะครับ ลองดูครับว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ